อือหือทุกคน ดูนี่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 คือสดๆเลยนะความ ขี่หลังอีกแล้วเนาะเนาะเนาะอือหือ อะไรของเธอวะเนาะ แม่เธอรำคาญแล้วนั่นน่ะแม่เธอนั่งคิ้วขมวดอยู่ข้างหลังอ่ะ อ๋อเนาะ เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อยนาเนาะเด็กน้อยนาเนาะ จริง ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยครับผม อ่า ยายยายโนริมาหรือยัง ดูดูหลานยายดิ เออ สวัสดีลุงแจ็คสันเนาะสวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยสวัสดี อ่ายายโนริสวัสดี อ่า อ่าใครอะเยอะเลยเยอะเลย ทุกท่านมามาเยอะเลย โนะโนะฉันอ่านก่อนฉันอ่าน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวฉันอ่านก่อนนะ ฉันน่ะมองไม่ค่อยเห็นเลยโนะเธอขี่ฉันอย่างเงี้ย อ่า ยายโนริ <laughs> ยายโนริ โนะเธอรู้จักไหมยายโนริเข้ามาเนี่ย ยายโนริเป็น เอฟ ซี เธอนะ อือหือทำไมเชิดอีกอืมโนะ อืม เออ เออ ฉันอ่านไม่ทันนะโนะโนะช่วยฉันอ่านหน่อยนี่ โนะเหรอตอนนี้โนะเขาจะขี่คอผมนี่มันกลางคืนแล้วมาขี่คงขี่คอเนี่ย อืมโนะ โนะตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะเธอ เธอต้องให้กินนิดหน่อยนะ อืม ดู <laughs> หญิง หญิงไปโน่นแล้ว หญิงไปดูทีวีแล้วทุกคน ก็คือผมเปิดทีวีทำกับข้าวไงหญิงเขาชอบดู อืมนะดูตาแป๋วเลย โนริ <laughs> โนรินะ โอ้ย ผมว่านะผมต้องหา iPad มาแล้วเพราะว่ามันจะได้อ่านหนังสือได้ชัดเอเนี่ย น่ารัก เนาะ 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 เนาะเธอจะขี่เนี่ยดูดิ เขาขี่หลังผมแล้วก็ดูทีวีเฉยเลยเธอเป็นเด็กน้อยเนาะ เธอไม่โตสักทีนี่เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เธออายุเจ็ดแล้วนะเจ็ดเดือนแล้ว <laughs> เจ็ดเดือนแล้ว อืม เขาจะโชว์ทุกคนเนี่ยเนี่ยเขาจะโชว์โชว์ความแข็งแรงของเขาเขาจะโชว์เสื้อเขาสวย เธอดูดิ คุณนายกับ หญิงเขาหมั่นไส้เธอแล้วอ่ะ อืม อืมเขาได้ไงไงโอ้ เธอจะให้ ให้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 ขี่หลังตาโชว์เหรอโอ้เอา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 ขึ้นดีๆงั้นขึ้นดีๆขึ้นดีๆ เอาขึ้นดีๆเอาโชว์โชว์ทั่วโลกเลยเนี่ยเอาขึ้นดีๆ เอา เอาเอาไปไกลๆหน่อยโอ้ <laughs> อันนี้เขาขึ้นเองนะทุกคน คือเมื่อกี้ผมก็นั่งอยู่กับหญิงอ่ะนั่งอยู่ดีๆอ่ะแล้วเขาก็มาขึ้นเฉยเลย เนี่ยขึ้นเสร็จแล้วไม่ยอมลงนี่เป็นลิงเนี่ยเดี๋ยวโน้ตฉันจะเข้ามาอ่านเนี่ย โหทุกคนผมยิ่งเข้ามาเงี้ยยิ่งผมใส่แว่นตานานแล้วยิ่งเบลอเลยตัวหนังสือเบลอหมดเลย เบลอมากเลยคุณ ปาลิสา ครับผม คือทุกท่านคอมเมนต์มาเยอะมากเลยเนาะขอบคุณมากๆตอนนี้ดูกันโหสามหมื่นแล้ว <laughs> สามหมื่นคนแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าคน คนเข้ามาดูเยอะมากเลยอะ <laughs> ก็ทุกวันผมก็จะ กะเป็นอย่างเงี้ยก่อนนอนนะ คือนาโนะเขาแต่วันนี้นาง นางแสดงเป็นพิเศษ นางรู้ว่าผมไลฟ์สด เนี่ยนางแสดง นาโนะจำแก่น <laughs> ให้บอกว่านาโนะจำแก่น ใช่ จำแก่นจำแก่นแบบดูดิหญิงเขาช่างหมันใช่หญิง หญิง โนะ น้องมันนานแล้วนะเนี่ยเธอกอดนานกันไปแล้ว <laughs> หญิง หญิง แต่หญิงอะเขาเขาแค่กอดนะเขาชอบกอดหญิงเขาไม่ชอบไปขี่หลังแต่นาโนะนี่ไม่ได้เลยเนาะอันนี้มันทั่วโลกเลยนะเนี่ยเห็นเราเนี่ยเธอ อือหือ ทุกทุกท่านวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่สิบสี่แล้วทุกคนอีกสองวันก็เป็นวันดีผมขอให้ทุกท่านมีแต่โชคเนาะ อ่า มีแต่โชคดีเพราะว่า ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะก็เห็นพวกเราก็มีความสุขผมก็ดีใจเนาะ อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านมีอารมณ์ดี <laughs> แต่นาโนะดูดิ นาโนะก่อนไปเลย ไม่ทุกคนผมจะเล่าให้ฟังนะ กลางคืนนี่นะกลางคืนผมจะแกล้งทำเป็นไม่สนใจเขาผมก็จะนอนบนเตียงใช่ไหมแล้วผมก็นอนดูทีวีดูข่าวสักแป๊บนึง นางทำเป็นแบบ มองมองด้วยสายตาแบบเคยเห็นไหมตาแบบถลนเลยมองรอที่ผมจะทักเขาอะ อืมพอถ้าไม่ทักเขาก็จะถอนหายใจเนาะอันนี้เธอขึ้นนานนะเนี่ยเธอมันแสดงนานเกินไปแล้ว ให้หญิงขึ้นมั่งดิ ให้หญิงขึ้นมั่งเดี๋ยวเขาจะบอกหญิงอืมหญิง โอ้หญิงมามาตักของเนี่ยโอ้ มามา อืม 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 ชื่นใจตาอืม อืม โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วคนทำไมโหคนมาดูเยอะจังเลยสาม สามร้อยกว่าแล้วว่ะ โห นี่เราไลฟ์กันนานหรือยังเนี่ย เนาะ เนาะ นี่นางทุกคนคงจะว่านางขึ้นทีหลังนี่รู้ป่าวนางทำอะไรนางดูทีวีเอาละหญิงมันไส้ละหญิงมันไส้หญิงหญิงเอาโน้ลงหน่อยดิ หญิง หญิงหญิงหญิงเอาโน้ลงหน่อย หญิง หญิงหญิงหญิงเอาโน้ลงหน่อยดิหญิงเขาหมั่นไส้แล้วเนาะ เธอนี่กวนตาเนี่ยตาเขา ไลฟ์สดอยู่เธอเนี่ย อืม ผมให้ดูความน่ารักของนาโนก็แล้วกันนะทุกคน <laughs> โห คนมาดูเยอะเลยอ่ะ อืม เอ้ย เนาะ จอมจอม จอมหนูนอนแล้วเหรอจอม โน้ตเธอลงก่อนฉันจะไปหาแม่เธอก่อนดิ โอ้ยเธอจะจะเอาแม่เธอมาทักทัก มาคุยกับคุณปู่คุณย่าอืมโน้ตเธอนะ อืม อ๋ออ๋อโน้ตเธอลงก่อนลงก่อนหญิงหญิงหญิง หญิง เธอลงก่อนลงก่อนลงก่อนเธอลงก่อนโอ้ยไม่ไหวเนาะโอ้หญิงหญิง อืมกว่านางจะลงได้อืม อืมโอ้หญิง อืมหญิง นี่กอดหญิงแล้วนะครับ อืม น้องเธอไปอ่านดิอ่าน เอฟ ซี เขาเขียนในมามั่งนะฮะ อ่ะ ต่อไปเราเป็นช่วงอ่านคอมเมนต์ก่อนอ่านคอมเมนต์ก่อน ตาจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ก่อน นะ ตาจะอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ก่อนน้องเธออย่าเซน เสลอมากเลย โอเคโอเคหญิงหญิงลองอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ก่อน อ่า อะไรโนเอ๋ย <laughs> เขาให้ อ่า เออนาโน <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ เนาะที่รักนาโนรักหญิงรักทุกคนเลยนะ อืมก็เมื่อยอยู่แต่ แต่นาง นางชอบเนาะ แม่ซอมบี้ไปไหนอ่ะแม่ซอมบี้ นอนแม่ซอมบี้นอนอยู่ข้างหลังพอดีนางมาเมื่อตอนต้นคลิปอ่ะ อืมโนะ โนะ หญิงน่ารักโนะจอมแก่น อ่าคุณปู่คุณย่า อวยพรแล้วนะลูกโหขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณพ่อหญิงหญิงคุณปู่คุณย่าเขามาอวยพรเธอพวกเธอนี่ไม่นี่กันเลยนะ อืมหญิง หญิงหญิง หญิงหญิง หยุดหยุดหยุดฉันไม่เอาละโอเคโอเคพวกเธอโอเคโอเคหยุดก่อน เธออืมเธอไม่เอาอ่ะ นาโนะ งั้นเธอไปฉันจะไปหาแม่เธอ ซอง ไปเล่นกันทางโน้น ซองซองเป็นไงบ้างลูก โอ้ยยังไงบ้างอืมเป็นไงบ้างโอ้โห เป็นไงบ้าง โอ้โหไปไปทักทายคุณปู่คุณย่าหน่อยเลยคุณปู่คุณย่ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไอ เออไปทักทายคุณปู่คุณย่าก่อน โอ้โห โอ้โหไปทักทายคุณปู่คุณย่ากันนะ โอ้ ทักทายคุณปู่คุณย่า พวกเธอ พวกเธอมามาเสด็จหญิงใหญ่เขาเสด็จแล้วเธอไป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 นอกกับหญิงหญิงใหญ่เขาเสด็จมาแล้ว หญิงใหญ่เสด็จมาแล้ว มาทักทายคุณปู่หลวงคุณปู่คุณย่ามาแล้ว หญิงใหญ่มาแล้ว หญิงใหญ่มาสวัสดีครับคุณปู่คุณย่าสวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่าอืมซอมบี้ดีใจมากที่คุณปู่คุณย่าเข้ามา <laughs> ผมไม่สนใจนาโน่กับหญิงละเขานี่อืมหญิงใหญ่เสด็จมาแล้วหญิงใหญ่ นั่นนั่นกล้องอยู่โน่น กล้องอยู่โน่น <laughs> อันนี้เขา เขารำคาญสองตัวนั้นแต่ ปกติเขาจะแง่งนะแต่วันนี้เขารักษาภาพผมรู้รู้นางอืม อืมหญิงเธอ เนาะเอ้ยซอมบี้เธออ้อน ซอมบี้คุณปู่คุณย่าเข้ามานะเนี่ย ซอมบี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะหญิงใหญ่หญิงใหญ่สวัสดีหญิงใหญ่สวัสดีทุกทุกท่านเลย ครับผมอืมเธอทำไมพวกเธอกะโหลกกะลาวะเนี่ย อืม สอง อืมสงสารนะไม่ไหวเลยสวัสดีคุณพ่อซอมบี้สวัสดีเช่นกันครับ สวัสดี อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอืมเห็นไหม แม่เธอจะ แม่เธอจะโมโหคืออะไร <laughs> จะโมใครเล่นอะไรกัน ทุกคน ผมจะควบคุมสองสาวนะไม่ได้แล้วเล่นกันเกินไปแล้วนะ หยุดนะ เธออย่านิสัยกันอย่างนี้นะ หญิง นาโนะ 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 จะฟังตาไหม ฟังตาไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวหญิงนาโนะ ไม่ฟังตาใช่ไหม ไม่ฟังตาใช่ไหม หยุดก่อน หยุดก่อน <laughs> เป็นไงอืมเออเป็นเป็น เดี๋ยวตาจะจัดการสงสารนี่ก่อน เออเธอนั่งกันจัดการหญิงอะนะเนาะ นิสัยกันอย่างนี้ใช่ไหม นาโนะลงมา หญิง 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 พ่อก็เอาไม่อยู่อ่ะซอม ซอมจัดการให้หน่อย จัดการให้หน่อย จัดการให้หน่อย โอ๊ย พวกเธอ พวกเธอตอนตอน โอ๊ย พวกเธอไม่รักษาภาพเลยอะเห็นไหมหญิงใหญ่โมโหเลยเห็นไหม หญิงใหญ่โมโห หญิงใหญ่โมโหเลย หญิงใหญ่เขาขายหน้าทุกคนอยู่ดูหญิงใหญ่หน้าหญิงใหญ่ผมอยากเห็นเขาทำหน้าแง่งเลยอะ เนาะเธอนี่ อืม อืม เห็นไหมแม่เธอโมโหแล้วเห็นไหม ช่วยไม่ได้นะ เออเล่นกันน่ะ อืม นะ โอเคนะ อืม <laughs> ยังไงจ๊ะโอ้ ผมอยากให้เห็นหน้าซอมบี้เขาทำหน้าเหมือนแบบ ทำหน้าเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเราหลุดได้ไงประมาณเนี้ยคือดูดูสีหน้านางเด็กนางเหมือน ฉันอุตส่าห์แอปแบบ แอปแบบไม่ไม่อยากให้ทุกคนเห็นแบบภาพที่เขาแบบ อ่าหน้าดุอะ <laughs> จ้าร้อยห้าร้อยคนดูห้าร้อยคนดูหน่อย อืมพอซอมบี้จะได้ไปนอนแล้ว นะเนาะ หญิง ซอมบี้ ซอมบี้ฉันเข้าใจเธอนะฉันก็โอ้โหเมื่อกี้อะเห็นไหมทุกคน เขากระโดดมาเข้ากล้องเลยอ่ะกล้องกระจายเลย สวัสดีครับ สองสาวนาโนะ หญิง ใช่ใช่ หญิงหญิงเธอ อืม อืมหยุดหยุดเธอหยุดนะ แม่เธอมองเลยนะ ซอมซอมเธอจัดการหน่อยนะ เนาะ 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 <laughs> เนาะ ยังไงเธอยังไง ถ้าเธอดื้ออย่างนี้ไม่ได้นะมันหลังตาไม่ไลนะ แสดงอ่ะ นางรู้นะว่าผมไลฟ์สดเนี่ยนางแสดงนางแสดง หญิง อืมเห็นไหม เปิดแอร์เบอร์อะไรเนี่ยแทนที่จะเย็น อืมเนี่ยทุกคนผมก็จมทุกวันเนี่ย ทุกคืนผมจะจมจมจนเขานอนนะ แต่ปกตินะทุกคนถ้าผมไม่ไลฟ์สดนะทุกคนภาพอีกแบบนะเขาเข้ามาเสร็จเนี่ยนะเขาก็จะนอนอ้าปากหวอดูทีวีแล้วผมก็จะนอนบนเตียงนอน ดูทีวีนอนเช็คข้อมูลโทรศัพท์ผมใช่ไหม พวกเขาก็นอนกัน เป็นที่เป็นทางอ่ะแต่วันนี้พอผมบอกไลฟ์สดดูดิ เนี่ยผมบอกไลฟ์สดนางแสดง อืมอยากให้ดูอยากให้ดูหน้าดูหน้า อืม เนาะอืม ทุกคนเนาะ ครับผมก็ หญิง ดูดูดูหญิงใหญ่คุณทุกคนเห็นหญิงใหญ่ไหม หญิงใหญ่เขามองผมในทีวี ซอม ซอมเป็นไงบ้างซอมมา ซอมมาทักทายคุณปู่คุณย่ายังเมื่อกี้คุณปู่คุณย่าเข้ามาโนะโนะทักทายคุณปู่คุณย่านะ โนะโนะสวัสดีคุณปู่คุณย่าค่ะ โนะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยค่ะอืม หญิง โอเค ก็ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ สามทุ่มกว่าแล้วเนี่ยสามทุ่มกว่าแล้วทุกคนก็เราก็มาน้อยๆแต่มาบ่อยๆนะก็เดี๋ยวผมก็จะมาไลฟ์สดบ่อยๆอีกทีหนึ่งเนาะก็ สำหรับวันนี้ ผมก็รู้สึกว่าโอ้เหนื่อยเหนื่อยแล้วเนี่ยทุกคน ผมจะไป ไปหาอะไรกินด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าจะหิวอีกแล้วเนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปต้มมาม่าทานแล้วเนาะก็ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอไลฟ์หยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะมาไลฟ์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมมาไลฟ์ผมจะแจ้งอีกทีนะว่าอ่าแจ้งในชุมชนอ่ะอืมคุณนาย อ่ะมาไลฟ์ เอฟ ซี มาใครมาไลฟ์ เอฟ ซี มานั่งเนี่ย หญิงใหญ่หญิงใหญ่มาไลฟ์ เอฟ ซี นะ เนาะ เนาะ เธอไลฟ์ เอฟ ซี มาเนี่ย อืมมันไส้เธอเนี่ยอืม อืมมันไส้จ้ะก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราก็อืม อืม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 นั่นเนาะอืม นั่นก็ดีก็ดี นั่นเนาะนั่นนั่นเนาะดีใจ อืมอืม อืมเธอ ทุกคนดูเหมือนผมอยู่กับเด็กจริงๆนะ เหมือนผมอยู่กับคนน่ะเนี่ยอืมอืมเธอเนี่ย เอฟ ซี เขาหมั่นเคี้ยวเธอเลยไหมเห็นไหมเนี่ยอืมอืมอืม อืมเด็กน้อยเนี่ยเขาดูแผลดิทุกคน แผลเขาเรียบร้อยแล้วนะแผลเขาหายแล้ว ตอนแรกผมก็เครียดนะทุกคนตอนที่แบบว่าผมไม่ได้ไปตัดไหมผมก็เครียดอยู่แต่ผมก็ ใส่ลำโพงไม่ให้เขาเลียไง อืมตอนแรกผมเห็นเขาเลียครั้งหนึ่งนะผมก็โอ้โหเครียดอะแล้วเรา เรานี่เนาะเราเป็นห่วงเขาอะแต่ตอนนี้เขาแบบ โอเคละโอเคแต่ก็อ่าเอาไว้อีกหน่อยเนาะเอาไว้แบบว่าหายดีก่อนแล้วก็ลงไปเล่นนะเธอบ้างไง นะ อื <laughs> ชอบนะนะโน้ตนี่ชอบเขาอุ้มนะ อืมยังไงอะ ยังไง โอเคนะ โอเคนะหู เอฟ ซี ดูดูเยอะโอ้โอเคโอเค จ้ะ งั้นผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณที่เข้ามาชมไลฟ์สดผมเนาะก็เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะไลฟ์สดครั้งที่ห้าเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้ทุกคนฝันดี good night และขอให้พ่อกับแม่ผมมี ความสุขเนาะขอให้พ่อกับแม่ฝันดีด้วยนะถ้าพ่อแม่ยังอยู่นะขอให้ good night ฝันดีครับทุกๆท่านครับ